สวัสดีค่ะ พบกับปูเป้คิทเช่นนะคะ วันนี้ปูก็จะมาทานเป็นจุ่มนะคะ จุ่มยายพัดนะคะ ของอำเภอเชียงคานนะคะ เมนูของจุ่มยายพัดเนี่ยขึ้นชื่อมากเลยนะคะ ของอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ จะอยู่ซอย 10 นะคะ ร้านนี้ก็เปิดมามากกว่า 70 กว่าปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เขาก็จะมีเหมือนสุกี้ไหมก็คล้ายๆนะคะ เป็นเมนูคล้ายๆสุกี้ สมัยโบราณเขาเรียกว่าลงส่งนะคะ ตัวเนี้ย เมนูเนี้ยค่ะ ดูค่ะ ก็จะมีหมู ขออภัยนะคะ <coughs> มีหมูนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเส้นให้เลือกนะคะ แต่ปูเลือกเป็นหมี่ขาวนะคะ นิยมกินหมี่ขาว ถ้าเป็นเมนูนี้ แล้วก็จะมีผักลวกนะคะ ตอนนี้ แล้วเขาก็จะมีเป็นน้ำจิ้มราดมาให้เรานะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เป็นน้ำจิ้มที่เป็นจากเต้าหู้ยี้นะคะ เต้าหู้ยี้เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นสูตรของเขา อร่อยมากเลยนะคะ เนี่ยเจ้าเนี่ยข้นมาก ส่งรุ่นต่อรุ่นนะคะ ของยายพัดนี่ก็น่าจะต่อรุ่นต่อรุ่นมาแล้วค่ะ 70 กว่าปีค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะคะ ปูก็จะมีเป็นพริกป่นนะคะ วันนี้ก็มีพริกป่นมาใส่ได้แล้วปูก็จริงๆเขาก็กินแค่นี้ค่ะ แต่ปูอยู่ที่บ้านปูนิยมกินกับผักนะคะ ชอบกินกับผักสดนะคะ ก็มีใบชะอม มีผักชี มีเรดิสนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็มีแตงนะคะ เนี่ยค่ะ ปูก็นิยมกินกับผัก เคยอยู่ที่บ้านต้องกินผักตลอด <laughs> รู้สึกแบบมันสดชื่นเนาะ เมค รู้สึกว่ามันจะสดชื่นนะคะ ทานผัก เดี๋ยวมาชิมกันเลย แล้วก็จะใส่ตัวนี้ลงไปก่อน ใส่นี้ราดลงไปเลยนะคะ จะราดจนหมดเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเทหมดเลย ยิ่งราดเยอะ คือของแกต้องเป็นแบบของยายพัดนะคะ เขาก็ต้องเข้มข้นน้ำค่ะ แล้วก็ต้องใส่น้ำเยอะๆนะคะ กระเทียมเจียวเยอะๆเลยนะคะ นี่กระเทียมเจียวอยู่ข้างล่าง โอเค ราดหมดเลยนะคะเนี่ย ต้องใส่เยอะมากเลยค่ะเนี่ย เป็นถ้วยเลยนะคะ มันจะนัวนะคะ เขาเรียกว่าจุ่มนัวนะคะ ตอนนี้เมนูเนี้ย นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ จุ่มนัวยายพัดนะคะ กินที่ไหนก็ไม่เหมือนของยายพัดนะคะ อร่อยมากเจ้านี้ เจ้าโบราณนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เรามาชิมกันเลยนะคะ ผมก็กินก็จะคนก่อนนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ คนก่อนเลย เดี๋ยวเราใส่พริกป่นไปนิดนึง ใส่เป็นพริกป่นหมดเลยนะคะ ใส่พริกป่นลงไป นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลย ถ้าได้ร้อนๆเนาะจะอร่อยมากเลย
ร้อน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 
อร่อยค่ะ เดี๋ยวปูบีบมะนาวใส่อีก อยากได้ความเปรี้ยวหน่อย บีบมะนาวลงไป หอมมะนาวสดชื่นค่ะ ชะอมค่ะ
แม่ ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหม
ยังแม่กำลังอัดอยู่ ลูกชายทานปลาทูทอดนะคะ อยู่คนละโต๊ะกัน อร่อยมากค่ะ ผลไม้พวกก็มีแตงโมนะคะวันนี้ ค่ะ แล้วก็มีเป็นน้ำส้ม เราทานต่อก่อนนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าใครได้มาเชียงคานก็แวะไปซื้อได้นะคะ ที่จุ่มนัวยายพัดนะคะ ซอย 10นะคะ ซอย 10เชียงคานค่ะ บ๊ายบายค่ะ